สิ่งที่พรรคเพื่อไทยไปชี้แจงแถลงข้อมูลต่อกกตนั้นเนี่ยนะครับผมยังยืนยันชัดเจนนะครับว่ากกตมึงบื้อมากเกินไปมึงทื่อเกินไป โดยหลักการสามข้อเนี่ยความคุ้มค่า นะครับเอาเงินมาจากไหนความคุ้มค่าความเสี่ยงการผลกระทบต่างๆเนี่ยอะไรจะเป็นเกิดขึ้นเนี่ย จะต้องรับฟังและพิจารณาในเชิงวิเคราะห์และความเป็นไปได้ กฎหมายมันไม่ได้ทำให้มึงโง่ แต่มึงเนี่ยไม่มีปัญญาพอที่จะดูกฎหมายหรือไม่พวกมึงก็เอื้อ กันหรือพวกพวกมึงก็ขี้เกียจทำงานเพราะความขี้เกียจทำงานของสภาพของผู้ที่มีหน้าที่ในการดูแล ความสุจริตเที่ยงธรรมโปร่งใสในการเลือกตั้งผ่านนโยบายเนี่ย ถ้าไม่ทำเนี่ยมันก็เกิดสภาพเหมือนกรณีของ จำนำข้าว แล้วก็มานั่งรับความเสียหายแต่ไอ้กกตไม่ต้องรับผิดอะไร
ค่ะ
อันนี้ก็ก็จะเหมือนกัน นะครับและสิ่งที่สำคัญที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือว่า ในขณะนี้เนี่ย มันไม่ใช่เงินบาท มันไม่มีความจำเป็นต้องต่อเชื่อมต่อบล็อกเชน บริษัทหน่วยงานที่จะเตรียมโครงสร้างพื้นฐานไปเชื่อมต่อกับบล็อกเชนเนี่ยคือใคร ตรงนี้เขาชี้แจงไหมกกต.ถ้าเขาไม่ชี้แจงโครงการนี้ดำเนินการต่อไม่ได้ ฉะนั้นคำตอบว่าโครงการนี้ ไม่ไม่เป็นนโยบายในเรื่องของการที่ว่าจะให้
อืม
คนละประเด็นนะครับ
ไม่ได้สัญญาว่าจะให้ค่ะ
เออประเด็นคือโครงการนี้ดำเนินการได้ไหม
ค่ะ
ความคุ้มค่ามีจริงไหม เงินมันจะมาตามนี้จริงไหมและเงินมันถูกใช้ตรงนี้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
เสร็จแล้วความเสี่ยงของโครงการนี้เนี่ยคือ เอาวัตถุอื่นที่กฎหมายไม่ได้รองรับมาสมมุติเป็นเงินตา นี่ นี่กกต.สามข้อที่กำหนดในกฎหมายแค่นี้เนี่ยก็สามารถพิจารณา ไอ้หนึ่งหมื่นบาทของพรรคเพื่อไทยเขาได้แล้ว เพราะว่าสิ่งที่ใช้เนี่ยวันนี้กกต.ไปอธิบายเนี่ย ก็ก็ถามว่าผมถามว่าไอ้ตัวกลางอ่ะ
ค่ะ
ที่ต้องผ่านระบบบล็อกเชนไปเนี่ย ก็ยอมรับเองว่ามันไม่ใช่เงินบาทยอมรับว่าเป็นคูปองอ่ะ
อืม
แล้วกกต.ไปอนุญาตให้สิ่งที่ไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองไว้เนี่ยให้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายแลกเปลี่ยนได้กฎหมายเนี่ย เอามาใช้ได้อย่างไร
อืม
ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยอย่าตอบพ่อยๆว่ายังไม่เป็นเรื่องสัญญาว่าจะให้ นี่อันที่หนึ่งตอบไม่ตรงประเด็น
ค่ะ
นะครับว่าแล้วไอ้หน่วยงานที่จะดำเนินการตรงเนี้ยอันเป็นความสมบูรณ์ของโครงการเนี้ยเป็นรัฐหรือเป็นเอกชน ถ้าเป็นเอกชนจะเข้าข่ายว่าเป็นสัญญาว่าจะให้ นะครับและเป็นการซื้อเสียงโดยสัดส่วนของผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ ฉะนั้นวันนี้พิจารณาจากตรงนี้พรรคเพื่อไทยโดยกกต.จะต้องมีคำสั่งว่าเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้ มีเกณฑ์อยู่ในเรื่องของการเข้าข่ายการซื้อเสียง โดยใช้งบประมาณของรัฐ ตรงไหนกกต.ไม่เข้าใจ ถ้าใช้งบประมาณของรัฐทั้งหมด ไม่เป็นสัญญาว่าจะให้ ใช้หน่วยงานของรัฐทั้งหมดไม่เป็นสัญญาว่าจะให้ แต่ว่าเข้าระบบบล็อกเชนบริษัทที่เชื่อมข้อมูลกับบล็อกเชน บริษัทที่จัดทำข้อมูลเบื้องต้นในการกรอกข้อมูลเป็นใคร ข้อมูลตรงนี้จะไปอยู่ที่ไหน ตรงนี้ถ้าเป็นเอกชนโครงการนี้ดำเนินการไม่ได้
ค่ะ
ผิดกฎหมาย และจะเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้
ค่ะ
โดยสัดส่วนอายุสิบหกถึงปลายทางสิบแปดถึงปลายทางมีสัดส่วนที่แตกต่างกันสิบหก สิบเจ็ด เป็นเพียงสองส่วนในอีกเกือบร้อยส่วน
อืม
ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ไม่เหมาะสม และขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเจ็ด ในเรื่องการได้รับ อนุญาตหรือได้รับการรับรองตามกฎหมายว่าให้ดำเนินการได้ในการเลือกปฏิบัติ
ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อพิจารณาตรงนี้จึงเข้าข่ายในเรื่องของการที่ซื้อเสียง
อืม
นะครับนี่กกต.ไปทำให้ถูกต้อง
ค่ะ
ผมถึงบอกไงว่าเราไม่เห็นตรงนี้เลยว่านโยบาย ที่ต้องที่ถือว่าเป็นนโยบายเศรษฐกิจจริงๆมันคืออะไร
อืม
อันไหนมันสะท้อนในเรื่องของจะเกิดผลผลิตขึ้นมา อันไหนจะเกิดการพัฒนาศักยภาพของแรงงาน นะรายได้ของประเทศและความยั่งยืน นี่เราไม่เห็นทุกพรรค แต่พรรคเพื่อไทยที่พูดมากเนี่ยเพราะจะสร้างความชิบหายให้มาก มีความเสี่ยงสูงนะครับและมีข้อขัดแย้งข้อขัดกันทางกฎหมายอยู่หลายข้อ
อืม
กกต.พวกคุณก็อย่าบื้อนะครับทำงานออกมาแล้วคุณรับผิดชอบไม่เคยไหวประเทศเสียเงินไปทีรอบนี้ขอเบิกเข้าไปเท่าไหร่
ค่ะ
หกพัน ล้านไม่ใช่เหรอ